ใน game Arena Breakout มีอาวุธมากมายให้พวกนายเลือกสรรมาใช้กันอย่างมันมือ ตามแต่ความถนัดของพวกนายแต่ละคนเลยทีเดียว และแน่นอนฉันก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ชื่นชอบการใช้ปืนพกเป็นชีวิตจิตใจ ก็มีหลายคนที่ถามไถ่ฉันมาว่า
ตะลิงตะลิงมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เล่นปืนพกได้อย่างแพรวพราวบ้าง
เฮ้ยทำไมเสียงคนดูฉันมันน่าบ้องหูขนาดนั้น เอาละแล้ววันนี้ฉันก็จะมาเผยสิ่งที่พวกนายต้องมีในการเล่นปืนลูกกระพกนี้ หลักใหญ่ใจความแล้วพวกนายก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าการเล่นปืนพกเป็นหลักนั้น พวกนายจะต้องมีความสุขุมนุ่มลึกเป็นหัวใจสำคัญอยู่แล้วแน่นอน และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือการรู้จักประเมินสถานการณ์ ถ้าหากนายเห็นศัตรูวิ่งมากันสี่คนพร้อมอาวุธครบมือ แต่นายที่กวัดแกว่งดีเซิร์กอีเกิ้งอยู่เพียงลำพัง แน่นอนว่าการเข้าไปบวกกับเขาจะเป็นเรื่องที่ดูค่อนข้างซื่อบื้อ เพราะว่าพวกนั้นจะทำการรุมยัดในชนิดที่นายจะต้องร้องว่า
จุกครับเอาออกทีครับ
กันเลยทีเดียว เอาละตอนนี้ฉันค่อนข้างที่จะว้าวุ่นว่าไม่ว่าจะไปข้างหน้าหรือว่าข้างหลังก็มีศัตรูอยู่ทุกหนแห่ง หลังจากที่ฉันได้ประเมินสถานการณ์ดูแล้ว ฉันคิดว่าทางนี้น่าจะเอ้ย มัน มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ไม่ ไม่ตาย เฮ้ย เอาละและหลังจากที่ฉันได้เปิดตัวเปิดใจกับศัตรูแล้ว ฉันคิดว่าเขาน่าจะมีกันเพียงสองคน ซึ่งแน่นอนว่าจากการประเมินแล้วฉันน่าจะสามารถสู้เขาได้อย่างสบายสบาย easy และตอนนี้ฉันจะต้องรวบรวมความสุขุมรอบคอบของฉัน เพื่อที่จะรอคอยให้เขาอดรนทนไม่ไหวแล้วก็ออกมาเป็นเหยื่อของเรา การที่รู้ว่าศัตรูจะมาจากทางไหน การตั้งรับจึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบ มาสักทีสิเฮ้ย ไม่ลงไม่รอมันแล้ว จึ๊บเฮ้ย ทำไมถึงไม่ออกมา ไม่ไม่ออกมาฉัน มันเป็นยังไง เออ และนี่ก็เป็นตัวอย่างให้พวกนายได้เรียนรู้ว่าถ้าใจร้อนก็ต้องนอนนับไส้เดือนเป็นธรรมดา